<laughs> แม่ยังไม่แม่ยัง <laughs> แม่เห็นแล้วแม่ก็ส่ายหน้าไปเอารถอะไรมาว่าคือไม่รู้เรื่องรถเลยอะแต่อยากได้รถนะก็โดนเขาหลอกขายมานะ <laughs> เสียเงินไปมากกว่าอะไรอีกนะ <chuckles> ปรากฏว่าซื้อถูกๆนะแต่เสียเงินมาก <chuckles> เสียน้อยเสียยากอะ <chuckles> เล่าให้ฟังขำเรื่องรถนะ <chuckles> อันนี้คือประสบการณ์นะหลายปีแล้ว20-30 ปีแล้วขับรถครั้งแรกอะ <chuckles> แต่ว่ามัน7 วันน่ะใครจะกล้ามา7 วันน่ะ <chuckles> แล้วให้น้องนั่งไปด้วย <chuckles> แม่บอกไม่ต้องอย่าไปนั่งกับมัน น้องก็ใจเด็ดนะขับรถมันก็นั่งด้วย <chuckles> เรื่องขับรถมันก็ขำไปนึกถึงแล้วก็ขำขำตำรวจนะรถคันนี้น่าจะเป็นของคุณมากกว่า <laughs> เล่าให้ฟังแล้วก็ขำ <coughs> สวัสดีนะคะคุณ มีเรื่องเล่าทุกวันนะเรื่องเล่าเช้านี้ <chuckles> เรื่องเล่าเช้านี้ ไม่ได้โม้เรื่องจริงนะคะ Hello sister how are you <chuckles> How are you <chuckles> Thank you so much I miss you Hello my best friend I miss you Thank you so much <chuckles> Good morning Good afternoon <laughs> เล่าถึงเรื่องขับรถแล้วยังถามเรื่องรถนี่ยังมีอีกเยอะนะ <chuckles> ขำมากเลย <chuckles> ตำรวจ <chuckles> ตำรวจเข็นมาช่วยเข็นมันมีการจะเอาเงินให้เขาอีกนะเขาไม่เอาเรานี่ก็ คือหมิ่นน้ำใจคนอะนะประเมินคนผิดไงไปฟังมาเยอะไงแต่เขาก็ไม่เอานะเขาดีดี เจอแต่คนดีๆอ่ะ <chuckles> ก็ดีอ่ะก็ช่วยเข็นช่วยอะไรนะบ่อยนะคือรถเก่าเนี่ยนะ <chuckles> รถเนี่ยเข็นเรื่อยเลยพอลงมาจากรถคนต้องหันมามองแล้ว <chuckles> อย่างคนนี้ <laughs> <chuckles> ความอายบนท้องถนนนะมีบ่อย <chuckles> ไม่ต้องกลัว <chuckles> บากหน้า ถ้าคนที่สมัยนี้มีแมสก็ดีนะสมัยก่อนไม่ได้ใส่แมสถ้าสมัยนี้ใส่แมสก็ดีสมัยนั้นน่าจะใส่แมสนะจะได้ไม่มีคนจำหน้าได้ <chuckles> มีคนจำหน้าได้หมดนะอย่างคนนี้มาอีกแล้ว <laughs> ตำรวจก็ดีดีเนาะ <chuckles> มีการนะไปต่อขึ้นไปต่อบนโรงพักนะต่อราคากัน <chuckles> ขอลดราคาหน่อยได้ไหม <chuckles> รูดบัตรเครดิตได้ไหมเนี่ย <chuckles> ไม่มีตังค์เลยตำรวจบอกว่าที่นี่ไม่มีที่เครื่องรูด <chuckles> ไม่มีเครื่องรูด <chuckles> นั่นสอนออะไรนะสอนอแถว <chuckles> ขำมากเลยในกรุงเทพอะ <chuckles> รถมันติดมากเลยอ่ะก็ต้องวนไปจ่ายเงินเขามา น่ะคือจะไปเถียงกับเขาแล้วก็จะเอาเงินให้เขาอะแล้วตอนแรกเขาก็จะไม่เขียนใบสั่งกันเดี๋ยวไปเอาเงินให้เขาเขาก็คนมองเยอะไงก็เลยเขียนให้ไง ไปทำประเจิดประเจ้อด้วยแหละ <laughs> ตลกมากเลย <chuckles> บอกเลยเท่าไหร่ไม่อยากไปโรงพักมึงบอกมาเลยเท่าไหร่ <laughs> นิสัยไม่ดี <chuckles> ดูถูกเขา <chuckles> ดูถูกน้ำใจไง <chuckles> ไม่ได้คิดไงไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นเราคิดว่าเอ้ยเราถ้าเราให้ตังค์ไปเรารีบไปอ่ะพอไปหาลูกค้าน่ะเราจะรีบไปอย่างไงคิดแบบนั้นไม่ได้คิดดูถูกเขาหรอกนะแต่ว่าเขาทำตามหน้าที่อะนะแต่ไอ้ความดีของตำรวจก็มีนะช่วยเข็นช่วยอะไรให้ตลอดเวลานะอืมเออให้ค่าน้ำใจให้ค่าน้ำค่าอะไรก็ไม่เอาไม่เอาผมไม่เอาผมไม่เอาตำรวจก็ดีดีนะ อืม โชคดีที่เจอแต่คนดีๆอ่ะ ในชีวิตนี้ก็โชคดีอย่างหนึ่ง บางอย่างมันก็ไม่ดีอะดวงเดิงอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ เรามาใช้กรรมไงก็ถึงได้บอกไงคนเรามาใช้กรรมไง อะไรที่บางทีเราจะได้เราก็ไม่ได้อย่างเงี้ยลืมเล่าเรื่องหวยอ่ะ ฝันเห็นแม่เนี่ยว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะซื้อเลยเดี๋ยวเสร็จธุระเนี่ย จะซื้อ89เพิ่นไปทำธุระเกี่ยวกับอะไรอ่ะบัตรน่ะบัตรมันผิดมาอะไรอย่างเงี้ยไปแก้บัตรแก้อะไรอย่างเงี้ยต้องไปที่นี่แล้วไปที่นู่นน่ะมันก็ไปสองที่อ่ะพอไปเสร็จเดี๋ยวฝันคือตอนตี 5โพเพโพเพฝันว่าเห็นแม่มานั่งอยู่เห็นแม่มานั่งอยู่แล้วยังไงอีกก็ไม่รู้แล้วตอนแรกก็จำได้นะแล้วตอนหลังแม่จะจำไม่ได้ไงไอ้นิมิตเนี่ย มันเลือนลางมันจะทำให้เราจำไม่ได้ไงถ้าจำได้มันก็จะไม่ดีกับเราไงทำให้เราจำไม่ได้พอเราจำไม่ได้ปั๊บเราจำได้แต่ว่าแม่มานั่งอยู่ ใช่ไหมเสร็จแล้ว <coughs> เสร็จแล้ว ก็ดันว่าวันที่ 1หวยออกดันมีธุระก็ดัน ทำธุระจนบ่ายอ่ะ อ๋อ เขาบอกเครื่องมันจะร้อน